สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำกับข้าวเกี่ยวกับเนื้อหมูกันค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะทำแบบไหน ก่อนอื่นก็ตั้งเตาให้ร้อนค่ะทุกคน อ่าแล้วเราจะเอาน้ำมันลงไปแล้วนะคะ จะใส่ขิงค่ะ วันนี้จะทำเป็นผัดน้ำพริกเกาหลีนะคะ ใส่ขิงลงไปค่ะ ถ้าใครไม่ใส่ขิงจะใส่กระเทียมก็ได้ค่ะ ใส่ขิงลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วเราจะเอาเนื้อหมูลงไปค่ะ เนื้อหมูก็เป็นเนื้อหมูแบบเนื้อหมูชิ้นนะคะทุกคน ชิ้นใหญ่มากๆค่ะ แล้วก็จะเอาลงไปผัดคลุกเคล้ากับน้ำมันก่อนนะคะ ให้ความมันของเขาออกค่ะ เริ่มหอมแล้วนะคะทุกคน เราก็จะใส่อ่าเป็นหัวไชเท้าเลยนะคะ เพราะว่าหัวไชเท้าที่เกาหลีจะใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็หนา แล้วก็จะหั่นประมาณนี้ค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน อ่า แล้วเราจะเติมน้ำพริกลงไปนะคะ นี่เราก็จะเติมในส่วนของอ่าน้ำซอสนะคะ น้ำซอสของเราค่ะ เป็นชิ้นคันจังนะคะ หรือว่าจะเป็นซีอิ๊วขาว อ่า ผสมกับซีอิ๊วดำหวานได้นะคะทุกคน เพราะว่ารสชาติเขาจะกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมด้วย อันนี้จะเป็นน้ำเชื่อมนะคะ หรือว่ามุนหยอดนะคะ กะปริมาณนะคะ คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันรสชาติจะกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเติมในส่วนของนี่เลยค่ะ น้ำพริก อันนี้จะเป็นกุชูจังนะคะ เราละลายน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะราดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ราดลงไปเลยค่ะ พอคลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน แล้วก็เตรียมปิดฝาค่ะทุกคนค่ะ รอให้เนื้อเขาสุกค่ะ คลุกเคล้าแล้วก็เติมน้ำลงไปด้วยนะคะ ให้เนื้อหมูของเราสุกค่ะทุกคน อืม หอมมากๆเลยค่ะ เคี่ยวนานๆให้เนื้อหมูของเราเขาได้ สุก จะอร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าใคร มีเห็ดก็ ใส่เห็ดเติมลงไปค่ะ จะได้เพิ่มความอร่อย เสร็จแล้วเราจะเพิ่มน้ำไปใน ให้เขา ได้ ต้มเนื้อหมูให้สุกนะคะ โอเค ทำการปิดฝาค่ะ รอทานค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เปิดฝาดูกันค่ะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ อันดับ ต่อไปคือสุกแล้วเราก็ต้องโรยด้วยงาค่ะทุกคน งาก็แล้วแต่คนจะชอบนะคะ เพิ่มเติมด้วยน้ำมันงาลงไปนิดนึงค่ะทุกคนค่ะ เพิ่มความหอมให้กับ รสชาติอาหารค่ะ แล้วก็เติมด้วย หอมค่ะ หอมซอยลงไป คลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน ก็คือ สามารถตักเสิร์ฟได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น หมูชิ้นหมูตุ๋นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ